สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 3-4 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อยากจะหายไวๆ ดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึง ซอสปรุงรสอย่าง ซอสหอยนางรมนะครับว่าคนเป็นกรดไหลย้อนน่ะ กินได้หรือเปล่า ปกติอ่ะเดิมทีอาหารเนี่ยอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้เนี่ย สมมติว่าอาหารนั้นน่ะกินได้ แต่ว่าเราปรุงอ่ะเครื่องปรุงรสอ่ะบางอย่าง ถ้าเราใส่ไปเยอะไปมันก็กินไม่ได้อ่ะ แล้วซอสหอยนางรมอ่ะกินได้ไหม เรามาดูค่า pH กันก่อนดีกว่า ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับ ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่า 7แสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวเชี่ยเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ค่า pH ของซอสหอยนางรมจะอยู่ที่ 6 นะครับผม มันต่ำกว่า 7 ใช่ไหม แต่ว่าหลังจากที่มาหาข้อมูลมานานนะ 5 6 7 เนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่คนเป็นกรดไหลย้อนน่ะกินได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลอาการกรดไหลย้อนจะกำเริบเลยครับผม ถ้าหากเราไม่กินเยอะนะ แล้วไอ้ซอสหอยนางรมเนี่ยอยู่ที่ 6 เนี่ย มันก็กินได้ ถ้าเรากินในปริมาณที่น้อยหรือว่าปรุงน้อยๆแบบปกตินะครับผม แบบใส่ช้อนนึงอะไรเงี้ย คือเราไม่ได้กินซอสหอยนางรมเป็นอาหารหลักอยู่แล้ว เรานำมาปรุงครับผม เรามาปรุงผัดใส่อกไก่ ผัดผัก ผัดกวางตุ้งใส่หอยนางรมผัดผักใส่หอยนางรม อันนี้อะไรก็ได้อะใส่หอยนางรมแต่ว่าใส่อะแค่ช้อนเดียวก็พอ ไม่จำเป็นต้องไปเหยาะซะแบบเวอร์ขนาดนั้น คือ ถ้าเรากินในปริมาณที่น้อยใส่ปรุงช้อนหนึ่งเนี่ยไม่มีทางที่กรดไหลย้อนจะกำเริบนะครับผม ซึ่งปกติอะถ้าหากเราไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนอะ เราก็ไม่ได้ใส่หอยนางรมใส่ซอสหอยนางรมที่แบบเยอะ อยู่แล้วใช่ไหมใส่ช้อนหนึ่งสองช้อนอะแต่ผมย้ำว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอะใส่แค่ช้อนเดียวดีกว่าครับผมเพื่อความชัวร์อย่างน้อยคือคนที่เป็นกรดไหลย้อนต้องกินอาหารพวกจืดๆใช่ไหมคือมันทรมานอะแต่อย่างน้อยอะเราปรุงก็ได้แต่เราไม่จำเป็นต้องปรุงเยอะ แต่ว่าซอสหอยนางรมเนี่ยอะเราเห็นค่า pH ละมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่กินได้ ดังนั้นก็ปรุงได้แต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะครับผมช้อนเดียวโอเคช้อนเดียวนะโอเคครับผม จบ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ